ลักษณะเนื้อคู่ของชาววันอังคารนะคะ ก็จะมี ชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็จะมีชาววันจันทร์ ราศีกุม ราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ชาววันจันทร์ราศีตุล แล้วก็มีชาววันพุธราศีกรกฎ แล้วก็กลุ่มชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็จะเป็นชาว วันจันทร์ราศีธนูนะคะ และลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะของคนนิ่งๆ เป็นคนที่ช่างเรียนรู้ มีความคิดการอ่านก้าวไกล มีความวิตกกังวลคิดเยอะคิดมาก มีความพยายาม แล้วก็มีความ ยากต่อการตัดสินใจหรือไม่เด็ดขาดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขานั้นจะ มีรักสามเศร้า หรือการตัดสินใจไม่ขาดของเขาในตรงนี้จะทำให้ก่อเกิดการดึงผู้คนหรือบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมีความพยายามที่อยากจะทำให้ตนเองนั้นมีความสุข แล้วก็มีความใฝ่ฝันหรือเฝ้าฝันรอคอยที่อยากจะมีความสุขในชีวิต หรือมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขหรือการเติมเต็ม หรือมีบุคคลที่เข้ามาทำให้เขานั้นมีความสุขเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า คือมีความร้องขอมีความต้องการที่อยากจะมีความสุข แต่ตนนั้นไม่เคยประสบพบเจอกับความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง อย่างนั้นก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เขาจำเป็นต้องเรียนรู้กับอุปสรรคและปัญหาทุกสิ่งอย่าง หรือความทุกข์ที่เขานั้นจำต้องเผชิญ หรือความสับสนกังวลลังเล หรือความไม่แน่นอนกับชีวิตของเขาในตรงนี้ในช่วงจังหวะหนึ่ง เขาจึงจะสามารถพบเจอกับความสุขได้ในอีกในอนาคตนั่นเองนะคะ ในบางเคสในบางกรณี เนื้อคู่ของคุณอาจจะต้องอยู่ในจุดที่ลำบากกว่าคุณก่อนในตรงนี้ หรือพบเจอสภาวะชีวิตที่ตกยากลำบากก่อนที่จะมีความสุขและก็สุขสบายนั่นเองนะคะ อันนี้คือในลักษณะของ เนื้อคู่ของชาววันอังคารนะคะ เพราะว่าบางเคสในบางกรณีอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากก่อนและจึงจะสบาย แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะกลับกันก็ได้นะคะ ที่ว่า มีชีวิตที่สุขสบายมาก่อนและอาจจะ ตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มาฟื้นฟูเมื่อมาพบเจอกับคุณในตรงนี้ หรือพูดได้ง่ายว่าอาจจะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลยก็คือเขาอาจจะมาพบเจอกับคุณเมื่อที่เขานั้นไม่มีอะไรหรือตัวเปล่าเลยในตรงนี้และมา ร่วมมือกันเพื่อที่จะสานเสริมสร้างหรือสร้างฐานะมาร่วมกัน หรืออาจจะมีฐานะร่วมกันอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเกิดวิกฤตปัญหาใดๆในตรงนี้ และก็จับมือฝ่าฟันกันไปในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นเป็นลักษณะแบบนี้ได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะ บุคคลนี้จะคอย ศึกษา ดูใจคุณ พูดง่ายๆว่าเขาจะรู้เท่าทันคุณ แต่เขามักจะไม่แสดงออก มักจะเก็บเอาไว้ข้างในใจ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขานั้นจะรู้สึกอย่างไร เขากังวลอะไร หรือเขารักคุณไหม หรือรู้สึกยังไง เขาจะไม่แสดงออกมานะคะ แต่ว่าเขานั้นจะคอยวิตกกังวลในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่ตลอดเวลา เขาจะคอยวิตกกังวลว่าคุณนั้นจะมีใครเข้ามาไหม จะรักเขาน้อยลงไหม หรือจะมีใครเข้ามาแทรกไหมในตรงนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องคอยสังเกตเขาให้ดีนะคะ ว่าเขานั้นจะมีสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่ เพราะว่าชีวิตของคุณเมื่อคุณนั้นได้เจอกับเขา คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องใดเลย เพราะเขาจะไม่มีใคร เพราะเขาจะซื่อสัตย์ต่อคุณ คุณสามารถไว้วางใจเขาได้ แต่ตัวเขาเองนั้นจะคอยระแวงคุณ กลัวว่าคุณนั้นจะไปมีใคร หรือกังวลว่าคุณนั้นจะมีมือที่สามหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคอยสังเกตการคอย take care ความรู้สึกของเขา เพราะเขาเป็นคนที่เป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่พอสมควรเล็กเล็กน้อยไม่มากนะคะ แต่อาจจะความเจ้าอารมณ์ของเขาที่มีอยู่บ้างในตรงนี้นะคะทำให้เขากังวลเนาะกังวลก็เลยมีคำอ่าเหมือนกับอารมณ์ในตรงนี้มีปฏิกิริยาทำให้เขานั้นเกิดความระแวงเกิดขึ้น แต่เขามีไม่มากนะคะ เพราะเขาเป็นคน introvert เป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่ค่อยสังสรรค์สักเท่าไหร่ แสวงหาความสุขให้กับตนเอง แต่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ในบางเคสในบางกรณีอาจจะไม่ไม่พบเจอความสุขเลย หรืออาจจะเป็นบุคคลที่สังคมดีอยู่แล้ว ฐานะดีอยู่แล้ว แต่ไม่พึงพอใจจึงไม่มีความสุขก็เป็นได้นะคะ ในประมาณนี้ได้นะ นี่คือในลักษณะเนื้อคู่ของชาววันอังคารนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ อันนี้จะเป็นในช่องทางของ YouTube นะคะ ในช่อง MAHISANANT Channel ส่วนชาว TikTok นะคะ สามารถกดคอมเมนต์และกดส่งของขวัญกันได้เพื่อเป็นกำลังใจ support กันและกัน เพื่อให้มีคลิปต่อๆไป อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าหากต้องการที่อยากจะให้มีคลิปดีๆอย่างนี้ตลอดไปมอบของขวัญ มอบค่าครูเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ในตรงนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ